เพื่อโปรดทราบขอสังเขปดังนี้ เมืองบุรีรัมย์เป็นเมืองหนึ่งที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ มีอายุยาวนานประมาณกว่า 234 ปี มีลักษณะภูมิประเทศเป็นพื้นที่ราบ มีภูเขาไฟที่ดับสนิทแล้ว ราษฎรเป็นชนพื้นเมือง อพยพเคลื่อนย้ายเข้ามาตั้งถิ่นฐานจากหลายแห่งได้แก่ไทยเขมร ไทยลาว ไทยส่วย ไทยโคราช และไทยจีนเป็นต้น จึงมีความเชื่อทางวัฒนธรรมที่หลากหลายแตกต่างกันไปตามแต่ละท้องถิ่น แต่กลุ่มชนเหล่านี้มีความเชื่อและนับถือพุทธศาสนา จึงถือปฏิบัติว่าในเดือน 5 ของทุกปี จะต้องขึ้นไปนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนนับถือณภูเขาไฟกระโดงแห่งนี้ หรือในอดีตเรียกว่าพนมกระดอง ต่อมาในปีพุทธศักราช 2545 พระราชปริยัติยาลังการ คณะจังหวัดบุรีรัมย์ได้เห็นความสำคัญและมีความประสงค์จะอนุรักษ์ฟื้นฟูประเพณีขึ้นภูเขาไฟกระโดงให้แพร่หลายมากยิ่งขึ้น จึงได้เชิญชวนหน่วยงานภาครัฐ ภาคประชาชน มาร่วมกันจัดงานประเพณีขึ้นภูเขาไฟกระโดง เป็นประจำทุกปีตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาสำหรับการจัดกิจกรรมในวันนี้ประกอบด้วย การบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การอัญเชิญผ้าอังสะพระสุภัทรบพิตรเดินขึ้นบันไดนาคราช การเจริญพุทธมนต์โดยพระสงฆ์ 99 รูป การสรงน้ำพระสุภัทรบพิตรสรงน้ำพระ การรดน้ำขอพรผู้สูงอายุจากทุกตำบล และการละเล่นพื้นเมืองอื่นๆ ในการจัดงานครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐ สภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองบุรีรัมย์ องค์กรเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้แก่ องค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาลเมืองชุมเห็ด เทศบาลตำบล และองค์การบริหารส่วนตำบลทุกแห่ง บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ได้กล่าวเปิดงาน และเข้าร่วมกิจกรรมประเพณีขึ้นภูเขาไฟกระโดงเมืองบุรีรัมย์ประจำปี 2557 ต่อไป ขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่านนายอำเภอเมืองบุรีรัมย์ท่านผู้กำกับหัวหน้าสถานีตำรวจภูธรเมืองบุรีรัมย์ คณะกรรมการจัดงาน และผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ก็เป็นที่ น่าดีใจนะฮะปีนี้ก็เป็น ปีแรกที่ผมได้มีโอกาสมา ร่วม ในพิธีจัดงานประเพณีขึ้นภูเขาไฟกระโดงนะครับเพราะว่าผม มาอยู่ที่นี่ได้9 เดือนก็มาครบรอบนะครับเพราะฉะนั้น เรื่องที่ทำขึ้นครั้งแรกผมก็พยายาม จะไปร่วมทุกครั้งนะครับทุกแห่ง ก็ถือว่าเป็นสิริมงคลนะครับก็ต้องขอบคุณคณะกรรมการจัดงานทุกท่าน ที่ได้กรุณา ให้เกียรติผมมาเป็นประธานในพิธี ขึ้นภูเขาไฟกระโดงในวันนี้นะครับ จากที่ท่านนายอำเภอได้กล่าว รายงานให้พวกเราได้รับทราบโดยพร้อมเพรียงกันเมื่อสักครู่นี้นะฮะก็สรุปได้ว่า งานนี้เป็นการ รวบรวม พี่น้องประชาชนนะครับซึ่งในอดีตก็มีไทยส่วยไทยเขมรไทยอะไรเนี่ยนะฮะทุกวันนี้ก็มีไทยเดียวเนี่ยนะฮะ มา <laughs> ผมไม่มีหลายไทยนะฮะนี่ก็ เมื่อกี้คุยกับท่านวสันต์ โรงแรมเทพนครถามว่า สงกรานต์ ทำให้ห้องเต็มไหมในช่วงสงกรานต์เนี่ยนะฮะ ท่านวสันต์ที่เป็นประธานกตล.ด้วยเนี่ยนะฮะก็บอกว่า ไม่ได้มี เหตุเปลี่ยนแปลงเลยคือปกติก่อนสงกรานต์ห้อง วันหนึ่งมีเท่าไหร่ ช่วงสงกรานต์ก็มีเท่านั้นนะครับซึ่งคาดการณ์ว่าอาจจะมาจากสถานการณ์ที่มีความขัดแย้งกันอยู่นะครับแต่ของเราไม่มีนะเรามีไทยเดียวเนี่ยนะ ก็มารวบรวมกันจัดงาน เพื่อที่จะมาทบทวนถึงวัฒนธรรมประเพณีซึ่งเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากนะครับเรื่องวัฒนธรรมประเพณี นี่ในวันสงกรานต์ผมก็ได้ เรียนไปยังนายกอบต.นายกเทศมนตรีว่าผมยกตัวอย่าง ก็เรื่อง ผีตะโขนที่จังหวัดเลยนะครับผีตะโขนเนี่ยนะ ความจริงแต่ก่อนไม่ใช่เรื่องที่ใหญ่โตขนาดมีชาวต่างประเทศมาดูทุกวันนี้ที่จังหวัดเลยเนี่ยมีพิพิธภัณฑ์ผีตะโขน สร้างด้วยมูลค่าเป็นเงินนับสิบสิบล้านนะครับมีชาวต่างประเทศมาเดินดูมาซื้อ หัวผีหัวอะไรเนี่ยไปเล่นกันนะลูกผมตอนเล็กๆ 3-4 ขวบไปเดินดูเนี่ยให้ผมซื้อชุดหนึ่งเป็นพันนะครับแล้วก็ไปเต้นเป็นผีกับเขาก็ยกแยกเลยนะฮะ ก็มีความเป็นมาแค่นิดเดียวนะ คือมีรองผู้ว่าการจังหวัดท่านหนึ่งชื่อหม่อมราชวงศ์กำลงเทพเทวกุลก็ไปในงานหมู่บ้านงานประเพณีอย่างนี้นะ ก็ไปเจอผีตะโขนเนี่ยมีอยู่ 3-4 ตัวเต้นกระยกกระแยกอยู่นะ ท่านก็เลยคิดขึ้นว่าถ้าเอามาเป็นพันๆตัวเนี่ยมันจะเป็นเรื่องยิ่งใหญ่นะครับก็เลย ไปให้เซตขึ้นมาในปีต่อไปเอามาเป็นพันๆตัวเลยผี กลายเป็นเรื่องใหญ่เลยนะคนก็มาดูผีกันเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะเพราะผีเนี่ยเป็นสิ่งที่คนไม่เคยเห็นนะ แต่มันเป็นความเชื่อนะว่าเนี่ยผีตะโขนก็เอาไปเอามากลายเป็น วัฒนธรรมที่เอามาเป็นเรื่องเศรษฐกิจเรื่องปากท้องแล้วก็ ทำให้คน รู้ว่าในอดีตเนี่ยการเชื่อเรื่องผีที่นั่นมีความเป็นมายังไงนะครับนี่ก็เป็นวัฒนธรรมของเขาแล้วก็เอามาเป็นเศรษฐกิจได้เพราะฉะนั้นผมก็ยังคิดอยู่ว่าที่มาเนี่ยผมก็สังเกตดูว่าถ้าเรา จะทำยังไงให้เป็นเรื่องเศรษฐกิจไปด้วยนะครับวัฒนธรรมที่ขึ้น ภูเขาไฟ กระโดงเนี่ยนะฮะทำยังไงนะครับ ถ้าเราทำได้แบบผีตะโขนเนี่ยวันหนึ่งเราเปิดวันเปิดขึ้นภูเขาไฟกระโดงเนี่ยอาจจะมี ชาวต่างประเทศมาร่วมสัก 1,000-2,000 คนบริเวณนี้อะไรเงี้ยนะกลายเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ก็คือไปรื้อฟื้นดูว่าวัฒนธรรมของ ไทยส่วยไทยเขมร ที่หน้าตาคล้ายๆท่านในอำเภอเมืองเนี่ยเป็นยังไงนะฮะแล้วก็เอามาจัดกันดูนะ